สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูมิยะนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ ดูสิคะคุณครูอยู่ท่ามกลางหิมะนะคะ ประเทศไทยไม่มีหิมะนะคะ เด็กๆ ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของฤดูหนาว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ
อันดับแรกนะคะ เรามาดูประโยชน์ของฤดูหนาวกันก่อนนะคะ
ในฤดูหนาวอากาศเย็นสดชื่นนะคะ ถ้าอากาศไม่หนาวจนเกินไป ทำให้สถานที่หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มีคนไปเที่ยวเป็นจำนวนมากมาย อย่างเช่นทางภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ เมื่อผู้คนไปสถานที่ท่องเที่ยวทำให้พ่อค้าแม่ค้าประกอบกิจการต่างๆได้ดี และทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะ อากาศเย็นก็จะทำให้พืชผักบางชนิดเจริญงอกงามได้ดีนะคะ เช่น สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล อะโวคาโด ลูกพลับ นอกจากนี้ยังมีผักที่เจริญงอกงามอย่างเช่น แครอท บล็อกเคอรี่ กะหล่ำปลี และมีผักอีกหลายๆชนิดนะคะ ต่อไปเรามาดูโทษของฤดูหนาวหรือข้อเสียของฤดูหนาวกันนะคะ เมื่ออากาศเย็นมากๆ ก็จะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายนะคะ เช่น เป็นหวัด มีน้ำมูกนั่นเองค่ะ บางคนเมื่อเจอกับอากาศเย็นมากๆ ก็จะทำให้ผิวพรรณแห้ง ปากแห้ง แล้วก็ผิวลอกนะคะ ชาตามฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ ถ้าเกิดผิวแห้งเราก็ควรจะใช้โลชั่นบำรุงผิวหรือครีมทาผิวเพื่อจะให้ผิวพรรณชุ่มชื้นนะคะเด็กๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือในฤดูหนาวจะมีหมอกลงในตอนเช้าๆ ซึ่งจะทำให้การเดินทางการจราจรติดขัดได้นะคะ เพราะหมอกหนามากก็จะทำให้มองไม่เห็นเส้นทางที่เดินทางไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังในการขับขี่รถยนต์นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้รู้ประโยชน์และโทษของฤดูหนาวกันแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆรู้อย่างนี้แล้ว เด็กๆก็ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะคะ ให้เหมาะสมกับฤดูหนาว อย่างเช่น เด็กๆใส่เสื้อกันหนาว ใส่ผ้าพันคอ ใส่ถุงเท้า ทำให้ร่างกายอบอุ่นตลอดเวลา เด็กๆก็จะไม่ป่วยไข้ในช่วงฤดูหนาวนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ